หนังม่วนบ่ครับ ว้าว ฝากไว้นำนะครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ทุกคนนะฮะ ดูแล้วดูอีก อ่ะ พี่อุ๋งอิ๋งมีอะไรทักทาย ทักทายไปแล้วเหรอ ทักทายไปยัง
สวัสดีค่ะ อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง รับบทเป็นอีแหววจ้า ผู้ใดได้เบิ่งอีแหววนี่จ้า แซ่บไหมคะ ฝากพี่น้องนำนะคะ ภาพยนตร์คายอ้อค่ะ
สวัสดีครับ ผมเล็กนฤพลนะครับ รับบทเป็นบักเคนนะครับ ในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ หลายๆ คนที่อยู่ตรงนี้เราได้ถ่ายรูปกันไปแล้วเนาะ เมื่อกี้ถ่ายไปบ้างแล้วนะครับผม แต่สำหรับคนที่ออกมาใหม่ก็มาถ่ายกันได้นะครับผม วันนี้เรามาเป็นการมาพบมาเจอกันนะครับผม เนื่องด้วย ผมว่าโลตัสบ่อวินเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับผม บิ๊กซีบ่อวิน บิ๊กซีบ่อวินเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะครับ ให้คนสร้าง ให้พี่โจ แม้กระทั่งตัวผมเองเวลาเข้ามาเช็ครอบอยู่ที่บิ๊กซีบ่อวินมันมีกำลังใจมากๆ นะครับเพราะว่าคนเต็ม
เนาะ เต็มมายาเลย ศุกร์เสาร์อาทิตย์เมื่อกี้เนาะ
แม่นครับ นะครับ มันก็เป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆ นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ นะครับผมที่มาแล้วก็เปิดใจให้กับคายอ้อแล้วก็เข้าไปรับชมครับผม อ้าว อุ้ย เป็นไรละ
ไหนใครดูแล้วอยากดูอีกครับ มีใครอยากดูอีกไหมครับ โอ้ ฝากไว้ด้วยนะครับ ดูแล้วให้สนับสนุนอีก เบิ่งแล้วเบิ่งอีก ให้ฮอด 100 ล้านเร็วๆ นะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งสู่ 50 ล้าน ให้เป็นหนังอีสานเรื่องแรกของปีนี้ ให้ฮอด 100 ล้านเลยนะครับ ผลักดันซอยกัน อ่ะ คุณหญิง
ค่ะ ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อ ภาพยนตร์คายอ้อเด้อค่ะ ผู้ใดที่บ่ทันเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งแหน่เด้อค่ะ คันผู้ใดเบิ่งแล้วก็เข้าไปเบิ่งอีกได้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ฝากดันเพลงเพชรชาวดินแหน่เด้อค่ะ ตอนนี้ยังปั่นวิวได้อยู่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมีเสื้อยืดสุดสวยสุดเท่นะโจนะ เราจะแจกแฟนคลับของเรา แฟนภาพยนตร์คายอ้อ มาเชิญโจ
เอาอีกแล้วแจก
มีใครอยากได้บ่เนาะจ้า มีใครอยากได้ไหมคะ มีผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งหนังแน่จ้าอยู่นี่ นี่ อันนี้รอรอบต่อไปใช่ไหมคะ เราจะแจกยังไงดี เอาสำหรับคนที่ชมภาพยนตร์คายอ้อไปแล้ว ผู้ใดมักสาวอีแหววเนี่ยจ้า ยกมือขึ้น เสื้อตัวนี้นะคะ อ๋อมแอ๋มจะามว่า ขอ วลีเด็ดหรือว่าคำพูดไหนของอีแหวว ฉากไหนซีนใดก็ได้ค่ะผู้ใดจำได้แน่ค่ะ พี่คนนี้ ฮะเดี๋ยวมาดังๆดู อันนี้ฉากไหนจ้ะ ฉากรถบัสเหรอ
ฉากไหนที่ ฉากไหนที่เขาพูดในบนรถบัสอะมัน
ฉากคุณเจครับบนฉากบนรถบัสนี่แหละครับ ผมจำในฉากนี้ฉากเดียวเลยครับ
เดี๋ยวกูเจ็บนี่คือเจ็บอะไรคะ โอเคค่ะอันนี้คือฉากรถบัสนะคะ นี่มอบเป็นของขวัญนะคะขอบคุณค่ะ
เสื้อยืดแล้วนะครับเพราะพี่เขาชอบใส่เสื้อยืดด้วย
มา
ตัวต่อไปค่ะ
ใครตอบถูกได้เร็วที่สุด อีเดี๋ยวกับพี่เดียวเสื้อกันนี่ใช่ครับ
คนไหน
ฮะเอายุติว่ากันเอายุติ เนี่ย
ยกมือไวที่สุดดีกว่า
เอาใหม่ดีกว่า
1 2 3คนไหนยกมือไวที่สุด
เอาพี่เล็กก่อนเอาไหมเอาพี่เล็กก่อนเดี๋ยวคิดคำถามใหม่ดีกว่า
เอาคำถามใหม่ครับ ครับ ของผมเนาะเอาเสียงของผมนะครับอ่ะใครอยากจะตอบคำถามเดินออกมาก่อนครับ ใครอยากจะผมยังไม่ได้ถามหรอกแต่ว่าให้ตอบคำถามถูกใจผมเองมา เอาใครคิดว่าน่าจะตอบคำถามถูกใจเน็กนฤพลมากที่สุดเดินออกมาเลยครับ เออนะมันเป็นคำถามว่ายากหรอก มาเลยครับมาเลยมา อ่ะ หันหน้าไปทางพุทธครับ เฮ้ยให้แท้ละเสียงมันไม่ยากหรอกขอแค่เกิดตอบถูกใจผมอะ ตัวละครที่ หล่อและน่ารักที่สุดใน ครับ โอ้ยแล้วไปแล้วครับผมขอบคุณอะไรครับโอ้ยเนี่ยมันเป็นคำถามว่ายากไปไหนหรอวะเขาจะมาให้ได้ตอบถูกใจผม เอ้ยบอกเก่งบอกเก่ง คำถามมันพ้นแล้วอยู่ น่ารักมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอ่ะที่หลายถามว่า นะครับ น่ารักน่ารักใส่ได้บ่ละเสีย
พี่เบลแจกอีกอ่ะพี่เบลแจกเลย
โอ้น่ารักน่ารักครับผมอ่ะ
เดี๋ยวแจกเลย
ครับสาวแหวว
เหลือเสื้อ2ตัวแล้วนะครับ
คุณหญิงก่อนไหม
จำคำถามไว้ให้ได้เดี๋ยวจำคำถาม
<laughs> จำคำถามได้
อย่างอื่นนะร้องเพลงดีกว่านะเพลงที่อ๋อมแอมร้องน่ะ ร้องยังไง
ได้เบิ่งสากเสียงเป็ดเทศก็จ้า เสียงเป็ดเทศที่เราร้องว่าอะไรคะ ถ้าน้องไม่ตาย โอ้จะมีก็บ่ ฉากนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งในภาพยนตร์นะคะ แต่คำถามอยากจะถามว่า วันนี้ใครพาครอบครัวมาดูหนังบ้างคะยกมือขึ้นเลยค่ะผู้ใดพาคุณแม่หรือคุณพ่อมาเบิ่งหนังแน่ นอกจากแฟนแล้วมีพาคุณพ่อคุณแม่มาดูไหมคะ มีบ่จ้ะ มีแต่มากับเพื่อนเหรอคะ อยากถามคุณแม่สองท่านนี้ แม่ เบิ่งมาจนจบนี่แม่มากประทับใจฉากใดมากที่สุดคะ
มักไอ้เคนกับพ่อเพิ่นไหมค่ะ เพิ่นกามก้มกราบพ่อ หลายอยู่ค่ะ
โอ้ ใช่ค่ะถือว่าฉากนี้เป็นฉากที่หลายๆคนนะคะที่ดูแล้วบอกว่าแบบประทับใจแหละค่ะน้ำตาซึมนั่รวมถึงนักแสดงทุกคนที่ดูฉากนี้ก็แบบซึ้งมากๆนี่คุณแม่จะร้องไห้แล้วมอบให้เลยค่ะ คุณแม่ฝากค่ายอ่อนในด้วยจ้ะ ต่อไปน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ คำถามจาก
ลาจะถามว่าฉากสุดท้ายที่ลาร้องเพลง เพลงชื่อหยังจ้ะ แม่นค่ะเพลงหลานางฟ้าชาวดิน เอาขออนุญาต
นางฟ้าไม่ถูกนะจ๊ะอ่ะ เพชรชาวดินมาแรง งานบอผู้ใดยกมือนั่นตัวไหนนั่น เพชรชาวดินต้องถามเจ้าตัวเขาว่าถูกไหม
แม่นค่ะ
อ่าโอเค โอ้ ครับ อ่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะถือว่าทีมงาน นักแสดงคายอ้อนะคะนำทีมโดยบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็พี่อ๋อมแอมคุณเน็กนฤพลนะคะบักเคนอีเบลนะคะวันนี้ดีใจค่ะที่มีโอกาส มาพบปะพี่น้องชาวชลบุรีนะคะแล้วก็ตอนนี้ยังมีอยู่ในโรงภาพยนตร์ไหมคะออกมาหรือยังคะหรือว่ารอรอบต่อไป รอรอบต่อไปนะคะจะไหนกับฝากพี่น้องค่ะเมืองแล้วสามารถติชมวิจารณ์ได้นะคะแล้วก็ฝากบอกต่อเห็นรีวิวลงทาง TikTok หรือว่าลงสื่อโซเชียลค่ะให้กำลังใจบอสโจของเราค่ะทุ่มทุนทั้งแรงกายแรงใจนะคะอยากให้พี่น้อง support หนังอีสานบ้านเฮา
แม่ เบิ่งแล้วเบิ่งอีกในศุกร์เสาร์อาทิตย์
แม่นจ้ะ
ไหนว่างนะครับมาเจอกันต่อมาย้ำกันต่อมาซ้ำกันต่อเบิ่งแล้วเบิ่งอีกดันฮอด100 ล้านกันไปเลยนะครับ
แล้วก็วันนี้เป็นวันพุธด้วยนะคะ
ใช่บัตรลดพิเศษนะครับ
แม่นค่ะฝากพี่น้องด้วยนะคะ
เชิญชวนกัน เสร็จจากนี้แล้วเราก็จะไปที่ เมเจอร์ โลตัส
โลตัส
อมตะนคร
อมตะนครนะคะ
แม่ครับเสร็จจากรอบ1 ทุ่ม 1 ทุ่มครึ่งก็จะกลับมา1 ทุ่ม 20ก็จะกลับมาบ่อวินต่อ
ค่ะ
นะครับเอาขอบคุณ
พบปะกันหลายๆรอบนะคะฝากพี่น้องบอกต่อฝากพี่น้องค่ายอ่อนด้วยจ้า
นะครับ
เดี๋ยวพบปะกันอีกตอนเย็นเรากลับมาอีก นะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ